สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้เนี่ย เราก็มาทำการ เปลี่ยนมอเตอร์นะครับมอเตอร์ลูกเดิมของลูกค้านะครับ มันพังไปนะครับก็ นี่ครับตามสภาพเขาใช้ ท่ออ่อนในการเดินครับก็ จะกรอบประมาณนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นท่อแข็งให้ เปลี่ยนบล็อกเปลี่ยนเซนเซอร์อะไรให้หมดเลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับก็เปลี่ยนเป็นใช้ของ BSM ครับที่ ยอดฮิตนะฮะข้อราคาประหยัด มีรูปแบบเดิมที่เขาทำไว้นะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็นตัวใหม่กันนะครับ งานนี้ฐานเก่านะฮะ ฐานเก่าแล้วเราเอามาวัด ฐานใหม่ของเราดู ซึ่งฐานใหม่ของเราจะอยู่ที่ ขีดแดงๆนี่นะครับ ซึ่งตัวนี้ ฐานตัวนี้มันสูงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องตัด modify ใหม่ เพื่อติดตั้ง BSM ของเราเข้าไปใหม่นะครับ ตำแหน่ง BSM ของเราจะอยู่ที่ตรงสีแดงๆนี่นะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ความสูงอยู่ประมาณที่ 12 เซนครับ12 เซน ส่วนระยะห่างจะอยู่ที่6 เซนครับโดยประมาณ6 เซน ตอนนี้เราก็มาเอารางเดิมออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัดดูอีกทีหนึ่ง ก็ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ จุดแดงๆที่เรามาร์กไว้จะอยู่ตรงกลางบูธนะครับ เห็นไหมครับจะอยู่ตรงกลางบูธแบบนี้ แล้วก็ ระยะโดยประมาณ ห่างจากตรงนี้ห่างมาประมาณ6 เซนนะครับตรงนี้ ตรงนี้ประมาณ6 เซนซึ่งผมมาร์กสีแดงๆไว้นะเนี่ย ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาเอาระดับน้ำอีกทีหนึ่งว่า มันได้หรือเปล่าครับ ประมาณนี้ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาระดับอีกทีนึงนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย มันอยู่ระดับประมาณนี้นะครับเบื้องต้น แล้วก็ทำการแก้ฐานตรงนี้นะครับ แล้วก็เชื่อม ให้มันแข็งแรงครับซึ่งฐานตัวเนี้ย ข้างล่าง2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันแข็งแรงอยู่แล้วเดี๋ยวเรา modify ตัดออกแล้วก็เชื่อมตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วด้านหน้าเนี่ยก็ใส่ยึดพุก2ตัวหน้าข้างหน้านะครับ ข้างหน้านี่2ตัวยึดกับคาน ของรางนี่นะแข็งแรงคานตัวนี้ครับ แล้วก็เชื่อมเป็นขาตั้งขึ้นมารองรับ2ฝั่งก็จะแน่นหนา ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาเชื่อมแต้มก่อน จะอยู่ประมาณนี้ครับโอเคนะ ก็ให้ตัวฐานเนี่ยตั้งฉาก ระดับกับประตูครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็หาระดับเชื่อมแต้มอะไร นิดๆหน่อยๆแล้วก็หา ระดับตัวนี้มันได้แล้วนะครับแม้ จะอยู่ตรงกลางบูธพอดีเลย แล้วก็ระดับน้ำตรงนี้ก็ต้องเช็คด้วยนะ เดี๋ยวต้องปรับระดับอีกนิดนึง กดลงนิดนึงแล้วก็เชื่อมนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวนี้กดลงนิดนึง พอนี้แต้มเฉยๆนะฮะยังไม่ได้เชื่อมจริงครับต้องกดลงกดด้านนี้ลงนิดนึงก็จะได้ระดับแล้วนะฮะ ตอนนี้ระดับของผมโอเคแล้วนะครับที่ เอาระดับมาก็ตรงนี้ได้นะแล้วก็ ตัว ซ้ายขวาครับ ก็ได้แล้วนะครับระดับน้ำ ระดับน้ำได้นะครับ จะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ลองยกตอนนี้เราเชื่อมแต้มอยู่นะครับเห็นไหมเชื่อมแต้มอยู่ ก็ ลองยกตัวมอเตอร์มาทดสอบดูครับ ว่ามันสามารถเข้ารางเดิมได้ไหม เข้าได้นะครับเห็นไหมฮะ จะมีระยะห่างอยู่ นิดนึง ระหว่างฟันที่มันขบกันเนี่ยอย่าให้มันชิดเกินไปนะให้มันยกขึ้น ห่างสักมิลนึง แล้วก็ลองไหลดู ไหลประตู มันก็ได้นะครับผมจะถอดซองให้ดู เห็นไหมเอ่ย ระยะมันได้นะครับเห็นไหม ระหว่างเฟืองกับตัว มอเตอร์นะครับ เฟืองมอเตอร์กับรางนะครับ มันจะมีระยะห่างอยู่นิดนึง ซึ่งตรงนี้โอเคนะครับ อย่าให้มันชิดเกินนะครับ เพราะถ้าชิดเกินเนี่ย โอกาสที่ว่าประตูจะติดฝืดมีสูงนะฮะ ก็แบบระยะแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ลองไหลทั้งเส้นเลยนะครับ จากหัวสุดท้ายเลย ว่ามัน ทำงานได้หรือเปล่าครับผม ถ้ามันไม่ได้อะไรเนี่ยเราก็ทำการปรับระดับ ตัวรางข้างล่างดูนะครับ อีกทีหนึ่ง พอเอาระดับได้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเชื่อมตายจริงๆเลยนะ ก็หลายๆจุด เราเชื่อมตรงนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรา เอาน็อต พุกเชื่อมตรงฐานตัวนี้อีกจุดหนึ่ง ค้ำยันตัวนี้อีกจุดหนึ่ง ตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อย ขันน็อตแน่นแล้วนะครับ แต่พอมาเจอรางสุดท้ายตัวนี้เนี่ย รางสุดท้ายมันลอยนะฮะ พอมันลอยปุ๊บทำให้เขี้ยวไม่ขบกันนะ เดี๋ยวเราต้องเจีย ตัวบูท2ตัวหลังออก แล้วก็จัดการเชื่อมใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ เฉพาะเส้นสุดท้ายนะ เส้นอื่นนี้ได้หมดเลย ก็แก้ไขไปตามหน้างานนะฮะ ตอนนี้เราก็ติดตั้งมอเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้กำลังเก็บงานนะ เก็บปูน แล้วก็เดี๋ยวทาสี ที่รอยเชื่อม แล้วก็เก็บ งานให้เขาอีกนิดหน่อยนะฮะ รอยเชื่อมเดิมเขาไม่ได้ทาบูทนะครับ เป็นสนิม เดี๋ยวเราทาให้เลยนะครับผม สีก็ใกล้เคียงที่สุดครับที่เรา พอจะมีติดรถ7สีแล้วครับ บ้านแต่ละบ้านนี่สีไม่เหมือนกันสักสีนะครับ แล้วก็ทาบูทตรงนี้ให้นะครับ กันสนิมหน่อยนึง ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นงานเสร็จ ในการติดตั้งมอเตอร์ลูกเดิม มอเตอร์ลูกใหม่แทนลูกเดิมที่มีปัญหาเสียไปนะครับผม ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ที่เมื่อก่อนมันจะเป็น ท่ออ่อนนะ เราเปลี่ยนเป็นท่อ PVC แข็งให้เลย อยู่ได้นานกว่าท่ออ่อนนะ ท่ออ่อนเนี่ยปกติเขาไม่ใช้กันนะ ถ้าใช้เนี่ยคือมันจะอยู่ได้ไม่นานนะ มันจะกรอบ นี่ก็เปลี่ยนเป็นท่อแข็งเดินท่อให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขอจบการ เปลี่ยนมอเตอร์ลูก ใหม่แทนลูกเก่านะครับเผื่อเป็นไอเดียแก่เพื่อนๆนะครับ ถ้าเจอหน้างานแบบไหน จะ modify ยังไงนะฮะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ